คุณอามาหาผมเกินห้าครั้งแล้วอ่ะผมมั่นใจเกินเราเจอกันเกินห้าครั้งซื้อขายกันมาคุยกันมาเป็นหลายๆชั่วโมงรวมกันมาเนี่ยผมถามจริงคุณอาอ่านจิตวิญญาณผมออกไหม
คิดว่าออก
คิดว่าดูออกไหมใครที่มีมาเนี่ยก็อยากจะให้มาเพราะว่าร้านอยู่กรุงเทพอยากจะเป็นงานบริการขั้นสูงสุดให้กับชาวพระเครื่องหรือคนที่ชอบในพระเครื่องว่าโอเคฉันไม่ได้มีพระแพงมากอะอย่างวันนี้พูดตรงๆเนี่ยพระไม่แพงมาก
ใช่พักก่อน
แต่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ถ้าไม่ได้สุดทางจริงๆ no price จริงๆผมจะไม่เหมา นี่คือสิ่งที่บูมจักรเพชรจะทำไม่เหมา จะเหมาก็ต่อเมื่อสุดแล้วคุยแล้วดูแล้วพิจารณาแล้วถี่ถ้วนแล้วว่าอย่างนี้ผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินได้แพงจริงๆซื้อในความเป็นจริงแบบนี้มาตลอด
รุ่นสุดท้าย
จะมีสมเด็จองค์หนึ่งเขาเรียกว่าสมเด็จสิบสองนักษัตริย์เป็นธงสิบสองนักษัตริย์ข้างหลังเนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้อง
เดี๋ยวติดผม
ไม่ติดครับไม่ติด แล้วก็จะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาหาผมเนี่ยนะฮะขอพูดก่อนจะเขินกล้องบ้างจะมีความไม่อยากเห็นโชว์หน้าบ้างอะไรบ้างมาได้เลยครับผมจะถ่ายกับคนที่ที่เขาให้ถ่ายเท่านั้นและคนที่ไม่ได้ให้ถ่ายผมก็จะไม่ถ่ายนี่คือสิ่งที่บูมจักรเพชรเป็นเราเกรงใจกันสมเด็จสิบสองนักษัตริย์เนี่ยนะเป็นผงใบลานก็คือจะมีทั้งแบบอุดตะกรุดแล้วก็ไม่อุดตะกรุดแต่ตะกรุดที่อุดเนี่ยสมัยก่อนน่ะเคยศึกษามาเขาบอกว่าลงหัวใจโจรเป็นกันหะเมหะซึ่งหลวงพ่อบอกว่าสมเด็จพวกกูไปได้ทุกที่ถ้าเป็นสมเด็จฝังตะกรุดอ่ะก็คือเหมือนแทนตะกรุดมหาโจรอ่ะไปได้ทุกที่นี่คือสมเด็จของหลวงพ่อเริ่มวัดจุกเชิญแบบเนี้ยนะครับก็เล่นกันอยู่ประมาณถ้าไม่มีตะกรุดอยู่ประมาณหลักพันแล้วเดี๋ยวนี้เหลืออยู่หลักพันเพราะว่ากำลังซื้อเนี่ยบางทีมีช่วงขึ้นและช่วงลงมีช่วงขึ้นและช่วงลงที่ทำให้ราคาพระเปลี่ยนไปได้หมดแล้วเหรอ
มันยังยังมี
มาดิเทมาเลยเทมาเลยเดี๋ยวผมทีเดียวเลยวันนี้
เอางั้นนะ
ป่าประดู่ระยองอ๋อเขาทำเป็นผ้ายันชุมนุมเทวดา
ฮะ เห็นเห็นหลวงเห็นว่าหลวงปู่ทิมปลุกเสกว่างั้นนะ
ว่ากันว่าเหรอ
ว่ากันว่า
จะเรียกว่าปู่ทิมปลุกเสกไหมก็ไม่เชิงเป็นเป็นเหมือนกับวิสายวิชาของหลวงปู่ทิมที่มาทำผ้ายันแบบนี้อีกครั้งหนึ่งที่มีเป็นวัดที่สมัยก่อนอ่ะพูดยังไงอ่ะวัดป่าประดู่นี่ก็คือหลวงปู่ทิมท่านเคยไปสร้างพระไว้มีรุ่นที่สร้างไว้เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นผ้ายันย้อนยุคที่ทำในบริบทของครูบาอาจารย์ยุคเก่าอันไหนที่บอกว่าไม่ได้เล่นก็วางไว้ก่อนครับเดี๋ยวผมดูให้
ร่วม อืม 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 ได้วันนี้เสียเวลาอยู่นะคุณบูม
โอ้ไม่มีคำว่าเสียเวลามาร้านผมในเวลาทำการ
อืม <laughs>
มาได้เลยแล้วพระเนี่ยถ้ามาเยอะเนี่ยผมก็จะต้องใช้เวลาคุยหน่อยก็เผื่อเวลากันมาแล้วกันนะครับเพราะว่าบางท่านบางช่วงก็ลูกค้าแน่นบางช่วงก็ไม่ได้มีลูกค้าแน่นนะครับมาได้โทรติดต่อได้แล้วก็ใครที่อยากจะดูในช่องรีวของผมก็สามารถมาติดตามช่องนี้ได้ตลอดนะครับเพราะว่ามีพระให้ซื้อเรื่อยๆแล้วก็จะเอานำความรู้มาแบ่งปันให้เรื่อยๆจริงๆอย่างนี้เราเจออะไรรู้ป่ะสิงห์หลวงพ่อกวยเป็นสิงห์โรงงานอันนี้อันนี้คือสิงห์หลวงพ่อกวยจริงๆแล้วในหนังสือก็จะมีหนังสือพิมพ์มีพิมพ์นี้นะฮะมี
ใช่ มี เคยเจอ
เคยเห็นใช่ไหม
ครับ
อ่าวันนี้ที่เลือกไว้เนี่ยคือที่ได้เช่าเป็นเหรียญปีลึกครับ
ไม่ได้ใช้เลย
เหรียญพระอาจารย์ติดโสอ้วนก็เป็นพระอาจารย์สายกรรมฐานด้านหลังก็เป็นยันคล้ายๆกับเอ่อวัดของครูบาอาจารย์ท่านน่ะชื่ออะไรนะ
กรรมฐาน นะยันหลังยันสี่
ใช่ใช่เหมือนเหมือนวัดบรมนิวาสอ่ะ
ใช่ครับไม่ได้ใช้เลยปีเหรียญตั้งเจ็ดสิบปีนะ คุณบูม
วันนี้ได้ใช้จริงสวยด้วย
อ่า ผมไม่ได้จัดกันเลย <laughs> มานั่งก็มาเลี่ยมเลย
ขอบคุณมากที่ติดตามกันมานาน คุณอาคนนี้เนี่ยนะก็
<laughs>
เอฟ ซี กันจริงๆแหละมากันหมดแล้วฮะ
เราไปเราไปเจอกันข้างนอกตั้งแต่สมัยยังไม่มีร้าน
อืม
<laughs> ยังล่อนเล่
คือสมัยก่อนอยู่พันทิปแต่ก็ไม่ได้เข้าหรอกครับทำงานคนเดียว
ใช่ ใช่
เวลาผมทำงานคนเดียวผมแยกร่างไม่ได้ผมก็ต้องเนี่ยแต่วันนี้พอพอจะมีร้านมีอะไรก็มาหากันได้ครับศูนย์สี่วัดอ่างศิลาเราเจอหนึ่งองค์โอเค
ฮะ
เอาที่ได้ก่อน
หลวงพ่อเขียวนี่ไม่ไม่ วัดห้วยเงาะ
เล่นสามร้อย
รุ่นแรก
ไม่ใช่รุ่นแรกปีสี่หนึ่ง
อ๋อ
เอากระดาษให้ นี่อีกบ้านแล้วใช่ไหม
ได้ครับ
โอเค นี่นะฮะ บ้านนี้เขียนราคาไว้อย่างเต็มที่ นี่เสิร์ชจากในเน็ตมา
เป็นราคาที่ไม่รู้ว่าเขาได้มาไงอาจจะตาม feel เขาเลยแต่ราคาที่
หมายถึงว่าเขานี่คือใครคือคนอ๋อญาติกันเขียนไว้ให้
ญาติ ใช่
อ๋อโอเค
เขาก็แบบหาหาไว้ให้
คือเอาง่ายๆรับสมบัติมาเนี่ยอยากจะขายเท่าไหร่อยู่ที่เราละ
ใช่เขียนไว้ให้รู้ว่ามันน่าจะหลักนี้
อืม อืมอืมอืม
แต่ถูกกว่านี้
หรือแพงกว่านี้ก็มาว่ากันแล้วอ่ะ
ก็เออก็ก็อีกเรื่อง
อยู่ที่เราละอ่ะ
อยู่ที่ผม
วันหนึ่งพี่จะเข้าใจ
เพราะบางองค์เขาก็เขียนราคามาเต็มแม็กไงครับผมก็เลย
ใช่ใช่
มันผมก็พยายามดูสภาพอะไรด้วยแล้วก็แบบอันไหนที่เขียนพอจะรู้เรื่องราคาผมก็เขียนเขียนไว้อันไหนที่ สร้างกี่องค์ผมก็พยายามจะเขียนไว้
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายมันจะมาจบที่ผมว่าผมจะปล่อยเท่าไหร่
เข้าใจ
แต่ผมก็ไม่ได้แม่นอะไรขนาดนั้นผมก็ต้องค่อยๆดูเหมือนกัน
ใช่ครับใช้เวลาครับใช้เวลา
ตอนผมเอามาเขาบอกเอามาเยอะเกินไปหรือเปล่าผมก็แบบ ด้วยความที่ผมแบบมันก็ไม่ได้รู้เรื่องรายละเอียดอะไรมากเพราะฉะนั้นราคาผมก็เออเอามาให้หมดเลยแล้วกัน
อืม จัดให้เต็มระบบเอาเท่าที่ได้ก่อน
ตรงนี้ส่วนมากก็คือจะยังไม่ได้
ไม่ได้เลยดีกว่าครับอันไหนที่ผมแยกไว้ให้แล้วคือไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลย แสดงว่าแสดงว่าเกเยอะอยู่มากมากเลย
ครับ ไม่ใช่แท้ทั้งหมดนะครับหนึ่งบ้านนะครับถึงบอกครับวันนี้มาคุยกันแล้วตั้งสติแล้วรวมก่อนครับว่ามีเก๊มีแท้นะครับถ้าถ้าถ้าเข้าใจว่าแท้หมดนี่กูตายนะครับเพราะว่ากูซับกูเช่าไม่ได้
ผมไม่คิดว่าของผมแท้หมดอยู่แล้ว
<laughs> กูตายแน่
ตายแน่ ตายแน่
กูตายแน่
ถ้าสมมติว่าเก๊ถ้าสมมติว่าให้ผมนั่งดูผมก็คงเสียเวลานานกว่านี้เก๊แล้วอาจจะดูไม่ถูกด้วย
ๆใช่หมดเวลาแน่นอนใช่ใช่ใช่
ผมก็เลยแบบขนมาเลยดีกว่า
ด้วยหลักการ ด้วยหลักการอาจจะเข้าใจแค่เบื้องต้นได้อีกจุดหนึ่งแต่สุดท้ายก็จะไปติดครับ ไปติดจุดไหนจุดตัดจุดหนึ่งจะมี guideline ครับ การ guideline เป็นสิ่งที่ดี
โอ้ขนมาหมดเลย
ถูกที่ถูกทางครับพี่ถือว่าใช้ได้เก๊เก่าก้ำกึ่งจะให้ผมเช่าเริ่มตั้งแต่หลักไหนหลักร้อยถ้าจะให้สตาร์ตตั้งแต่หลักพันผมจะแยกแยกประเภทตั้งแต่หลักพันขึ้นไปหรือว่าจะให้เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยเลยจะกี่ร้อยขึ้นมาก็ไล่กันไปจนถึงหลักล้านนะวันนี้ถ้าเจออะไรอยู่ในกองเนี่ยต้องถามก่อน
พี่บูมบอกว่าเออประมาณนี้ประมาณนี้ผมก็จะดูว่า
โอเค
ราคานี้ผมโอเคไหมโอเคผมก็ปล่อย
โอเคไม่งั้นผมแยกไว้ให้นะครับอันไหนจะปล่อยไม่ปล่อยไม่ต้องซีเรียสครับพี่เอาให้เสร็จพี่เอาให้พี่เสร็จเลยพี่ผมพูดตรงทีเดียวเช็คจะขายเอามากลางทีเดียวพี่อันไหนเล่นผมออกมา
เก้าพัน เอามาขายแต่ไม่แต่แต่มันอยู่ที่ว่าราคาด้วยไงพี่บูม
ก็ใช่ไงแล้วเมื่อไหร่พี่ผมจะจบกับพี่ได้พี่เขียนห้าหมื่นพระเล่นหมื่นหนึ่งอย่างเงี้ยมันมันไม่จบดิบางอันมันไม่จบผมต่อไปเลยเดี๋ยวหาว่าผมไม่โกหกอีก
ที่ในใจผม อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่ราคา
ก็ราคาตีมาเวอร์เกินผมจะไปจบยังไงใช่ปะ ก็ต้องเอาอยู่ความเป็นจริงราคาจบกันได้สมมติผมนี่ผมต่อสองหมื่นอันนี้ผมซื้อสองหมื่นห้าอ่ะมันขายได้สามหมื่นอ่ะผมซื้อสองหมื่นห้า เขียนไว้ห้าหมื่นผมก็ไม่จบแล้วมันไม่มีทางจบเข้าใจไหมความเข้าใจมันไม่ตรงกันผิดกัน สองหมื่นห้าครับผมดีลครับ ต่อครับ ดูสิ คุณมีอะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะไม่เท่าไหร่แต่อันเนี้ยน่าจะผมคิดว่าน่าจะเป็นหลักพัน พันกว่า
หลวงปู่สังต่อเข้าไปแล้วนะครับองค์ละเก้าร้อยบาทหลวงปู่สังวัดใหม่บ้านกอ ดูซิว่าเขาจะให้ผมหรือเปล่า มีกี่องค์เนี่ยนับก่อนมีเป็นกองทัพเลย
จริงๆใจอยากได้ประมาณพันสี่อะพี่องค์ละพันสี่
คุณคุณร้อยนะ ยกหมด
สิบเก้าแต่น่าจะน่าจะมีสิบเก้าหรือยี่
ขอเก้าร้อยเหอะให้มันแบบได้เสียเว้ยมา คุณไม่ต้องซีเรียสคุณก็มี connection คุณก็อยากได้พระคุณก็มีโอกาสวาสนาเดี๋ยวก็มาอีก
พันหนึ่งอะพี่เย็น
ไม่ได้
ห้าสิบบาทก็ได้ ไหนๆก็เหมาแล้ว
พ่อสั่งไม่เอาคุณอย่าเคี่ยวกับผมเอา คุณเป็นทำคุณทำการค้าคุณต้องให้ผม
สิบอันนี้สิบกี่องค์อ่ะสิบเก้าหรือยี่สิบองค์
นับ
แล้วก็
ดีอันนี้อันนี้ชุดนี้โอเค
ว่า โอเคไหม
ชุดนี้โอเค ชุดนี้เป็นพระคนรุ่นเก่า คนรุ่นเก่าตอนนี้ต้องมีเจ็ดแปดสิบหมดถ้าเป็นคนเก็บพระยุคนี้
โอ้ เจ็ดสิบกว่าใช่แปดสิบกว่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าคนคนสมัยก่อนก็จะเก็บพระประมาณนี้หมดเนี่ยภูสูงตรงนี้ก็
เออ แนวแนวกรุกกรุอะไรวะอย่างเงี้ยกรุกกรุ
อยู่ในตลับทองหมดมั้งพวกเนี้ยในเลี่ยมทองเปล่า
ใช่ใช่
พวกนี้ถ้าจะเป็นน่าจะแยก
ทองบ้างสเตนเลสบ้าง
น่าจะอยู่ในเลี่ยมทองมั้งเนี่ยพระดีทั้งนั้นเลย
บางคนก็มีแต่ลูกสาวไงเขาเขาไม่ยุ่งอย่างนี้ไง
ไอ้อันนี้ชุดนี้โอเคใบประกาศรุ่นเก่าใช่แต่ก็ไม่ได้ดูที่ใบประกาศนะดูที่พระ
โอเคนะ เดี๋ยวเรียก ดูที่พระ
ก็รอดูพระเนี่ย
เดี๋ยวค่อยส่งรูปมาให้พี่เขาดูไล่ไล่นับกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้อันนี้ผมซื้ออยู่ อ่า
เท่าไหร่
ไม่ข้ามสองแสน
เอาเหรอเอาปีสองห้าสี่เก้าอย่างนี้ใช่ไหม
นี่ของอะไรนะ
ไพลีครับ
อ๋อไฟรีพี่หน้า
เก้าห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่โสธรเหรอ
เก้าห้าเก้าห้าแต่เชื่อว่าคงไปไปประกวดจริงคนเนี้ย
อ่าอ่า
เนี่ยอย่างผืนนี้ผมซื้อเจ็ดหมื่นถ้าแท้นะถ้ายังอยู่นะ
จริงปะ อยู่
ถ้ายันผืนเนี้ย
เฮ้ยรอยเท้าอ่ะคุ้นรอยเท้าอ่ะ
อยู่ รอยเท้าหลวงพ่อสุข
เออถ้าอย่างเงี้ยผืนนี้ผมซื้อเจ็ดหมื่นมาดิ
คุ้นเหมือนผ่าน
เออ
ผ่านตา
นี่ให้ดูรูปถ่ายหลวงปู่ชา วัดป่าหนองพง ท่านก็เป็นเกจินะ ปฏิบัติดี อ่ะต่อครับหมดแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมคิดตังค์
ทั้งหมดนี่ไง ที่เหลือคือทั้งหมด
จบละจบละ